วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสวนค่ะ แต่ก่อนจะไปชมสวนนะคะ เราแวะชม บัวคู่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า สังเกตเห็นมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในดอกบัวนี้ค่ะ มีแมลงตัวเล็กๆ2ตัวนะคะ อยู่ในดอกบัวด้วย แต่ละดอก ก็จะมี1ตัวค่ะกำลังจะหาน้ำหวาน
แล้วเราก็มาดูดอกนี้กันค่ะ ดอกบัวดอกนี้ดูเหมือนมีแสงในตัวด้วยนะคะ ดูดีๆ ดูใกล้ๆและช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ ภายในดอกนะคะ เป็นสีเหลือง เรืองรองนะคะ เหมือนสีทองเลยนะคะ เหมือนมีแสงในตัวเองเลยค่ะ สวยงามมากๆ ที่บ้านเพื่อนๆปลูกบัวไว้ชมหรือยังคะ สวยจริงๆค่ะ ลองไปชมสวนกันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณผู้ชมที่รัก ต้นฟักทองของเพื่อนๆ ไฟสูงเหมือนของพี่มาศไหม ดูสิคะมันขึ้นปลายยอดมะยมเลย มันคลุมมะยมทั้งต้นเลย นี่คือเถาฟักทองนะคะ เครือฟักทอง ขึ้นสูงมากเลย และก็ตอนนี้ เอ้ยเสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหล ให้หนวกหูหน่อยนะคะ นี่พี่มาศเอาบันไดมาตัด กิ่งไม้ลงนะคะ ตอนนี้ดอกมะเขือพวงกำลังสะพรั่งเลยค่ะ แล้วก็มองไปด้านหลังนะคะ จะเห็น ฟักทองไฟสูงนะคะ <laughs> นู่นค่ะ จะขึ้นถึงหน้าต่างชั้น2แล้วนะคะ ฟักทองไฟสูงนะคะ นี่ในบริเวณสวนนะคะ ที่ปลูกผักไว้กินนะคะ มะเขือพวงงามสะพรั่งเลยค่ะ มีลูกให้กินหลายชุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> มะเขือพวง นี่คือดอกของเขาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ในสวนนี้ก็จะปลูกหลายอย่างอยู่นะคะ เป็นสวนเล็กๆ แต่ว่าปลูกหลายอย่าง มีผีเสื้อบินมาด้วย มีไม้ประดับด้วยนะคะ ไม้ประดับปลูกไว้นิดหน่อยค่ะ ไม้ประดับก็กำลังสวยนะคะ มีบอนสีฮกหลงด้วยนะคะ เพิ่งเอามาปลูกแต่ก็สวยงามมากค่ะ พอเขาต้นโตแล้วก็สวยกว่านี้จะยกไปไว้ที่ แมนชั่นนะคะ จะยกไปไว้ที่ตึกที่ดูแลนะคะ ไม่มีใครสั่งให้ทำหรอกค่ะ ทำเองนะคะ คิดอะไรได้ก็ทำไปเลยนะคะ มีชวนชมด้วยนะคะ ชวนชมก็กำลังสวยค่ะ วันนี้ตัดกิ่งไม้ค่ะ นอกจากจะมี ฟักทองไฟสูงแล้วนะคะ บวบนะคะ <laughs> บวบกำลังงามเลยค่ะ กำลังออกช่อนะคะ อ้าว มีลูกชายนะคะ ลูกชายมาอ้อนอยู่ด้านหลังนะคะ <laughs> นี่ตัวที่มาอยู่เป็นเพื่อนช่วงที่คุณตาเสีย นะคะ พอได้เป็นเพื่อนนะคะ ไม่รู้จะให้ชื่อว่ายังไงนะคะ เรียกเหมียวเหมียวอย่างเดียวนะคะ <laughs> มุดเข้าไปโน่นละ ซนเอาเรื่องค่ะ ซนเอาเรื่องค่ะ มุดเข้าไปกอตะไคร้แล้วนะคะ <laughs> เรามาชมสวนของเราต่อนะคะ วันนี้ ตัด เครือเขาเถาวัลย์ของ ตำลึงนะคะลงนะคะ เพราะว่าเขาคลุมมากค่ะ เขาจะขึ้นต้นมะกรูดจะขึ้นหลังบ้านด้วยนะคะ ก็เลยเอาลงนะคะ แต่ว่าอยู่อีกมุมหนึ่งนะคะ เราไปดูด้านโน้นกันนะคะเนาะไปดูด้าน ที่ตัด เถาวัลย์ตำลึงลงนะคะ ไอ้น้อยนา น้อยนาติดลูกแล้ว เป็นลูกแรกนะคะเนี่ย ปลูกมาหลายปีแล้ว เห็นแต่เป็นดอก จะได้กินไหมเนี่ย <laughs> เขาเพิ่งจะขึ้นได้เต็มที่ค่ะ น้อยนานะคะ นี่คือดอกของน้อยนานะคะ ดอกของน้อยนากำลังสวย วันนี้พี่มาศมา ฟันกิ่ง ฟันกิ่งตะขบลงแล้วก็ ฟันเครือเขาเถาวัลย์ ของ ตำลึงลงนะคะเขาคลุมเกินไปนะคะ เขาจะยึดครองพื้นที่เลยค่ะ <laughs> มันทำให้รกมากเลยค่ะเลยต้องเอาลงนะคะ ตำลึงนะคะ จะยึดครองพื้นที่เลยค่ะ ปีก่อนๆเป็นบวบนะคะยึดครองนะคะแต่ปีนี้ เป็นตำลึงนะคะยึดครองพื้นที่ ให้ขึ้นสูงไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาจะ ขึ้นต้นมะกรูดค่ะต้องคอยกระชากลงนะคะ นอกจากตำลึงแล้วนะคะยังมี มันนะคะมันมือเสือที่คุณป้า ข้างๆบ้านนะคะเอามาฝากปลูกด้วยนะคะ ก็เลยทำให้คลุมมากเกินไปค่ะเนื่องจากมีเถาวัลย์ของมันมือเสือด้วยนะคะ มะกรูดของพี่มาศก็กำลังดกนะคะ <laughs> เรามาจบด้วยดอก ตำลึงกันดีไหมคะ <laughs> ตำลึงกำลังออกดอกแล้วก็ลูกอ่อนสะพรั่งเลยค่ะ ไม่เคยรู้ว่าตำลึงกินได้นะคะเพิ่งมารู้เมื่อเร็วๆนี้นะคะว่าลูกตำลึงก็กินได้นะคะ มีให้กินทั้งปีเลยค่ะตำลึงเครือนี้นะคะเพราะเขาเยอะมากค่ะกระชากเครือลงไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ เอาพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าได้ยินเสียงน้ำล้นแล้วนะคะไปปิดน้ำก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชมผักแค่นี้ก่อนนะคะ